สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็สิไปหาเก็บเห็ดกันต่อเนาะค่ะ เข้าป่ากันต่อหาเก็บเห็ดอ่า โคโยฮัน เมียตะไดบุ เจ้าข่อยจังบ่ได้เจ้าจังบ่ได้ห่วง ดูจ้ะ เต็มเลยพี่น้องไปพุ่น โอ้ยหลายหลายหลาย จ้ะ โอ้ย งามพอแท้ เออข่อยเอาอยู่นี่ล่ะ เพิ่งพี่น้องขาเบิ่งแน่จ้ะ อืม เห็ดผึ้งขาแดง คันเห็ดผึ้งขาแดงมันแซ่บดิพี่น้อง เบิ่งจ้ะมันสิแขนเอิ้นตึ้นเลย ต่อสิปาดอันนี้ออกก่อนเนาะกวาดขาฝังไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ อือหือ โอ้ย เน่าจ้ะพี่น้องเอาว่าสิเอาเอาบ่ได้จ้อย นี่ค่ะ เป็นตาเอาแนวไป ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ขวดลงนี่ก็นะ เขาเน่าลงนี่ก็ได้ ขยำขยำลงปลูกซะเลย โอ้ยน้อยๆโอปอเอเปเป็นตะแกรงแซ่บแท้ ฮะ
ตอนนั้นมันกำลังปวดตั้งหัวโลก
เห็ดตะปูค่ะทุกคน เห็ดตะลูเห็ดตะโลบ้านเฮา เบิ่งค่ะ หลายหลายพี่น้อง เก็บไปป่นกินเนาะเพียกำลังขึ้นเต็มอยู่เป็นจีเต็มอยู่ค่ะ นี่ค่ะเต็มเลยเห็ดตะโลเนาะบ้านเฮาเอิ้นเห็ดตะโลเนาะ นี่ค่ะ
นั่นไป ที่ได้ไอ้นั่นนึงที่ตัดขาไว้ถึงมูดจุ่มๆไว้ก็หลายแต่
อืม
นี่ก็ ขยะนั่นแหละ นี่เอาใส่ตะกร้านะ
มันเป็นอืม อันนี้มันบวบบับอันนี้ไปข่อยเห็นอยู่
เดี๋ยวเข้าลูก
เออ ข่อยต้องโอ้ ดอกนี่เท่าแล้วที่เอาขามัน โอ้ยตะปุตะปิตะมุตะมิ เออเนาะ หลายแท้ เออ เพี่ยได้หอบมาอุ้ย
บ่กูเต็มแล้ว
ยายนี่แม่ข่อยสิไปเฮ็ดไหวเด้อ
ก็ตาม ไปเต็มแล้วก็เลย
ออกหลายเว้ยเอากระตามาใส่เอาหลายคัก เพียเต็มอยู่ โอ้ยบ่ เพิ่นบ่แพงติ อู้หลายพี่น้อง นี่นะจ้ะ เต็มก็เอาไป หุ่นพนักงานเก็บให้เรา
คนเต็มทุกคนเราอยู่
เนี่ยเอา
เอาบ่เนี่ย
เอามา
เอาเยอะบ่
เอาขา
เก็บเบิ่งก่อนหัว
พนักงานเก็บ โอ้ยเมียแล้ว เออ พูดก็เห็นแล้ว
นี่ไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาให้ดีๆ
เอา
ไปไปเอาอันนี้กูจะเก็บมาให้ตรงนี้
โอ้มันบ่แซ่บอันเนี้ยมันเน่า อยู่ป่าอยู่ยังเก็บไปขาย เบิ่งฟังกันเถียงกันพี่กับน้องเถียงกัน บอกให้พี่สาวนั่น เก็บเอาไปขาย เพิ่นเก็บซอยต่อแม่จ้ะ ตัวบอกให้เพิ่นเก็บเอาเลยบ่ต้องเก็บซอย ตัวบ่ได้เอาไปขายตัวสิเอาไปพินต้มให้พี่น้องเมืองไทย เพิ่นเลยเก็บซอยค่ะขายแถงามแท้
นะคุณใส่มานั่น
ผู้นั้นน่ะน้อยๆแหม โอ้มันอันนี้มันอันนั้นแล้วอยากได้ขา ขาเป็นแต่เอาบ่เอาได้
แต่มันติดกับวางสั้นล่ะ
ว่ากันมีแต่ถ่ายรูปบ่เห็นอย่างดี อืม
ตาดีแต่ที่ได้เห็น
เออเนาะเจ้าตาดีอีหลีล่ะ
อืมเขาตาดีนะเขาหาเขาหา เขาไม่เห็นดอกเห็ดกูเห็นกูเดียว
อืม บ่ไหวแล้วหนัก โอ้ย พุ่นผู้ทางพุ่นกับสองถังแล้วจ้ะ พุ่นทางพุ่นเต็มอยู่ เอานะเอาไปข่อยนะ โอ้ย นานๆจะได้มา
ใครลูกใคร ฮะ
ไปหาเก็บเอาแน่ซ้ำเสียมือเสียเว้น เดี๋ยวใจก็เอามาไปซะละค่ะพี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่เบิ่งแน่เอามาซื้ออื้อหืออัน เอาแตะขามันดอกจ้ะเบิ่งแล้ว ขามันสวยงามไหม ขาวจุนพูนจันพานอยู่ นี่ค่ะ เราเอาไปปล่อยที่บ้านสวนเรา ป่าบ้านอุ้ยอันนี้มันดีๆพี่น้องเบิ่งแน่ เออเนาะ เป็นตะเอาอยู่เนาะจ้าเบิ่งแน่ มันบ่มีหนอนไหม หรือว่ายังไงเนี่ย เอาไว้ก่อน เพราะมันไม่มีหนอน โอ้เสียงลูกชายต่อมาแล้วค่ะ เปิดเพลงหึมๆมาแล้ว นี่ค่ะ เกตน้อยแล้วค่ะท่อเรียกไว้ ย่างสวยเลยค่ะ แต่ว่า ตัวนี้ เสียไปต้มเนาะค่ะ เสียดายอันนี้มันบ่เน่าต่อก็เลย จะสิเอาคือบ่เอาเอาไว้เบิ่งก่อน เดี๋ยวต้มกลับบ้านนะจ๊ะนี่ก็สิเอาแบ่งไปให้ เจ้านายเพิ่นเนาะค่ะแบ่งไปให้ไอ้ เฒ่าแก่เพิ่นไปกินเนาะค่ะพี่น้องก็แบ่งดอกน้อยไปให้เพิ่นแกงนำทั้งดอกน้อยดอกกลางดอกใหญ่เนาะค่ะ มันหายากค่ะปีนี้แถวบ้านต้อมันบ่มี นะคะ มีซ้ำนี่แหละค่ะ ได้ซ้ำนี่ค่ะมื้อนี้ แลนไปแลนไปเก็บชั่วโมงครึ่งค่ะนี่ได้ลังบักใหญ่เลยนะ คุณนะคะพี่น้องลังใหญ่อยู่เด้ เอ๊ นี่ค่ะ อันนี้ก็ แบ่งไว้ส่วนหนึ่งเนาะค่ะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งถ้าแกงแซ่บๆเนาะค่ะนี่ เสียไปทางให้พี่น้องเมืองไทยเพิ่นนำคือกันล่ะค่ะอันดอกน้อยจังซี่ก็แบ่งให้เฒ่าแก่เพิ่นนำอยู่คือกัน แบ่งให้ทุกคนค่ะ ได้กินทุกคนนะคะ เห็ดเผิ่งหวานมาแล้วค่ะปีนี้จ้า วิ่งไปเก็บชั่วโมงครึ่ง ขับรถไป ขาวงามเนาะจ้ะ อ้วรั่วเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือต้มเห็ดเผิ่งหวานจ้า ต่อหั่นชิ้นใหญ่ๆจังซี่เลยค่ะ หั่นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ อื้อหือ บ่มีคนจับหม้อให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อื้อหือ น่ากินมาก ชิ้นโตๆนะคะทุกคน ชิ้นโตๆเห็ดผึ้งหวานสวีเดนค่ะ ต้มไปจักหน่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เดือดๆ ต้มใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มานี่ก็สิ เอาไปใส่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะ วันนี้ค่ะ ต่อแพ็คใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือ เห็ดผึ้งหวานนะคะนี่ค่ะ เราจะทำใส่ถุงไว้เป็น ถุงละแกงถุงละแกงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้เยอะมากค่ะ ได้ สิบเก้าถุงนะคะพี่น้อง สิบเก้าถุงนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ